ในชีวิตของเรานะคะก็มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะคะจนบางทีเราก็หลงไปกับเรื่องราวเหล่านั้นแล้วเราก็ลืมคนข้างๆของเรานะคะ ก็หลังจากฟังเพลงนี้จบก็หวังลึกๆนะคะว่าคนฟังจะมีโอกาสได้ แสดงความรักกับคนที่อยู่ใกล้ชิดของเรามากขึ้นนะคะ เรื่องราวตั้งมากมายที่ต้องเจอในชีวิต ทำให้คนอย่างฉันนั้นไม่ทันจะได้คิด ว่าแท้จริงมันคืออะไร ที่สำคัญสำหรับจิตใจ มีผู้คนมากมายที่ต้องเจอในชีวิต ใส่ใจให้กับเขาแต่ก็ลืมอีกนิด ว่าฉันหันหลังให้กับใครที่ใกล้ชิด และเขานั้นสำคัญขนาดไหน มีเงินทองมากมายซื้อความรักความสุขไม่ได้ แต่ว่าฉันนั้นก็ไม่รู้สึกตัว ว่ามันดีแค่ไหนที่มีเธอ ลืมไปว่าทุกวัน อาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิม ลืมไปว่าฉันควรจะกอดเธอไว้ ลืมไปว่าชีวิตเปราะบางขนาดไหน ลืมไปว่าทุกวัน อาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิม ลืมไปว่าชีวิตมันดีแค่ไหนที่ได้พบความรักดีๆของเธอ